Welcome to Klong Tawee Watthana Thong Nuam Anusorn School, ทวีวัฒนา District, Bangkok. Hi, my dear student. Welcome back to English subject with Teacher Rampai. สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนคลองทวีวัฒนาทองน่วมอนุสรณ์กับคุณ Kru rampai โพธิ์จิตนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อเรื่อง colors colors ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนอ่านสะกดคำศัพท์ชื่อสีต่างๆได้ 2. นักเรียนสามารถพูดสนทนาโต้ตอบเกี่ยวกับสีที่นักเรียนชอบได้ Colors colors. What color is it? What color is it? Let's learn the vocabulary about color. มาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสีกันนะคะ Blue blue. Light blue, light blue. Dark green, dark green. Green, green. เรามาสะกดกันนะคะ B L U E blue สีฟ้าค่ะ L I G H T B L U E light blue ถ้ามีคำว่า light นำหน้าจะหมายถึงสีที่อ่อนลงนะคะ อันนี้ก็คือสีฟ้าอ่อนค่ะ D A R K dark dark ก็คือสีเข้มนะคะ G R E E N dark green แปลว่าสีเขียวเข้มนะคะ G R E E N green สีเขียวค่ะ เรามาทบทวนกันอีกรอบนะคะ Blue light blue dark green green. What color is it? Pink pink P I N K pink สีชมพู Red red R E D red สีแดง Black black B L A C K black สีดำ Gray, gray, G R E Y, gray สีเทา ทบทวนกันอีกรอบนะคะ Pink, red, black, gray. What color is it? What color is it? Orange, orange. Purple, purple. Yellow, yellow. White, white. Let's spell the word together. O R A N G E, orange สีส้ม Purple, P U R P L E, purple สีม่วง Y E L L O W, yellow สีเหลือง White, W H I T E, white สีขาว Color, color คำสองคำนี้แตกต่างกันอย่างไร เรามาเฉลยเลยค่ะ Color ตัวแรกนะคะ เป็นการใช้ภาษาอังกฤษแบบอเมริกันนะคะ Color ตัวที่สองนะคะ เป็นการใช้ภาษาอังกฤษแบบอังกฤษนะคะ ใช้ได้ทั้งคู่นะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกัน ถ้าเราจะถามถึงสิ่งของที่มีสิ่งเดียวว่าเป็นสีอะไร เราจะใช้ประโยคว่า What color is it? เวลาตอบจะตอบว่า it is ตามด้วยสี เช่น It is red หรือตอบสั้นๆว่า it's red แต่ถ้าเราถามสิ่งของมีหลายสิ่ง หลายอย่างหลายอัน เช่นในรูปภาพนะคะ มีมะม่วงหลายลูกนะคะ เราก็จะใช้คำถามว่า What color are they? What color are they? เวลาตอบนะคะ ตอบว่า they are ตามด้วยสีนะคะ They are yellow. มาฝึกพูดต่อกันเลยค่ะ What color is your bag? What color is your bag? กระเป๋าของคุณสีอะไร ถ้าเป็นสีชมพูเราก็จะตอบว่า It is pink หรือเราจะตอบสั้นๆว่า It's pink. ต่อไปนะคะ What color is your book? What color is your book? หนังสือของคุณเป็นสีอะไร It is blue หรือตอบสั้นๆว่า It's blue ค่ะ ถ้านักเรียนอยากจะถามเพื่อนว่าเพื่อนชอบสีอะไรมากที่สุดนะคะ เราจะใช้ประโยคนี้ค่ะ What is your favorite color? Repeat after the teacher. พูดตามคุณครูนะคะ What is your favorite color? Favorite color แปลว่า ชอบมากที่สุดนะคะ เวลาตอบนะคะ นักเรียนก็จะตอบทวนประโยคเลยนะคะ My favorite color is green หรือตอบสั้นๆว่า I like green มาทวนอีกครั้งนะคะ What is your favorite color? What is your favorite color? ถ้าสมมุติว่านักเรียนชอบสีชมพู นักเรียนก็สามารถตอบได้ว่า My favorite color is pink. My favorite color is pink หรือตอบสั้นๆ I like pink. I like pink. Let's practice writing. What is it? Look at the picture. What is it? It's a balloon, right? What color is the balloon? It's pink, right? ค่ะนักเรียนถ้าคุณครูอยากจะแต่งประโยคว่ามีลูกโป่งอยู่หนึ่งลูกนะคะ คุณครูก็จะแต่งประโยคได้ว่า It is a dot balloon นะคะ balloon เป็นสีชมพูคุณครูก็จะเติมคำว่า pink ลงไปแบบนี้ก็จะได้ประโยคว่า It is a pink balloon เราสามารถจะแต่งประโยคได้อีกแบบหนึ่งว่า The balloon is pink นักเรียนดูตำแหน่งของ pink ที่แปลว่าสีนะคะ ตำแหน่งของมันจะอยู่หน้าคำนาม และอยู่หลังกริยา verb to be เพราะว่าสีเป็นคำคุณศัพท์ที่เอาไว้ขยายคำนาม คือคำว่า balloon ให้เข้าใจลักษณะของคำนามได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ดูตัวอย่างประโยคต่อไปค่ะ มีแมวสองตัว ก็จะแต่งประโยคว่า These are cats. Cat สีอะไรคะ Orange ใช่ไหมคะ อ่ะ ก็จะเติมเข้าไป ก็จะได้ประโยคว่า These are orange cats ไม่ยากใช่ไหมคะ อ่ะ ลองมาดูว่าเราจะแต่งประโยคเพิ่มแบบไหน The cats are orange. อ่ะ เติมเข้าไปแบบนี้นะคะ พอจะเข้าใจไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ตัวอย่างเพิ่มอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ These are pencils. สีอะไรคะ What color is it? What color are they? มีหลายอย่างต้องใช้คำว่า What color are they? ถ้ามีอย่างเดียวใช้คำว่า What color is it? นะคะดินสอหลายแท่งมีสีอะไร สีเขียวใช่ไหมคะ คุณครูก็จะเติมไปแบบนี้ และเราก็สามารถแต่งประโยคได้อีกแบบว่า These pencils are green นั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะ เรามาอ่านทบทวนกันอีกรอบนะคะ It is a pink balloon. The balloon is pink. These are orange cats. The cats are orange. These are green pencils. These pencils are green. Let's do exercise. มาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ค่ะนักเรียนคุณครูให้แบบฝึกหัดนักเรียน 5 ข้อนะคะ Part A นะคะเขาบอกว่าอ่านประโยคแล้ววาดภาพระบายสีให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่ 1 My flower is pink. My flower is pink. Flower แปลว่าดอกไม้ ดอกไม้สี pink นักเรียนก็วาดรูปดอกไม้แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม ข้อ 2 ค่ะ The umbrella is blue and white. The umbrella is blue and white. Umbrella ก็คือร่ม ร่มมีสี blue กับ white นักเรียนก็วาดรูปร่มมาแล้วก็ระบายสี blue และก็ white ต่อไปข้อ 3 My dog is brown. My dog is brown. เขาให้นักเรียนวาดรูปอะไรคะ Dog แล้วก็ระบายสีอะไรคะ brown นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ My balloon are red and purple. บอลลูนเติม s แสดงว่ามีหลายลูกใช่ไหมคะ มีสี red กับ purple นักเรียนก็วาดรูปมาแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ part ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนตอบคำถามตามความเป็นจริง คำถามมีอยู่ว่า What is your favorite color? What is your favorite color? แปลว่าคุณชอบสีอะไรมากที่สุด นักเรียนตอบตามความเป็นจริง เวลาตอบนะคะ ขึ้นต้นประโยคต้องขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ เมื่อเขียนประโยคเสร็จแล้วต้องใส่จุด full stop ให้ถูกต้องนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนสามารถที่จะถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มหรือเซฟจากใบงานแล้วก็แก้ไขแล้วก็ส่งทางไลน์นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตามไปตรวจให้นะคะ คงจะพอเข้าใจนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราเรียนรู้เรื่อง color ไปแล้วนะคะ คุณครูให้ใบงานแล้วก็ได้อธิบายใบงานไปแล้ว หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจและสามารถทำใบงานได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ Thank you for learning. Bye bye.